อ่ะเจมส์ครับ
ครับ
คะทราบมาว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ละครเรื่องสุดแค้นแสนรักเขาวางตัวละครแล้วแต่เขาลดตัวเราเป็นแบบเป็นพระรองจากหมากปริญตรงเนี้ยเรารู้บ้างไหมครับ
ไม่ทราบเลยครับสุดแค้นแสน
กลแค้นแสนรักครับ
คนอ๋อนี่ไม่ทราบครับเรื่องนี้เราไม่ได้รับผมเองก็ไม่ทราบก็ไม่แน่ใจว่าทางผู้ใหญ่เขาคุยกันหรือเปล่าแต่ว่าผมเชื่อผู้ใหญ่ก็คุยกันอยู่แล้วผมแต่ผมเองไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
เราพอจะได้รู้เรื่องบทอะไรอย่างนี้บ้างหรือยัง
ของ
ของเรื่องเนี้ย
ไม่ทราบเลยครับผมยังไม่
คือยังไม่ทราบว่าเราจะได้เล่นหรือเปล่าด้วยใช่ไหมคะ
เคยได้ยินชื่อของละครเรื่องนี้ด้วยครับผมใช่ยังไม่เคยได้ยินครับผม
อ่า ถ้าสมมติว่าเราได้เป็นพระรองจากหมาเรายินดีรับไหมคะ
ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ก็เขาก็ท่านก็ดูอยู่แล้วครับว่าบทไหนเหมาะสมกับใครมากกว่ากันซึ่งผมเองก็เป็นคนเปิดรับกับบททุกแบบอยู่แล้วครับ
เราจะเสียใจไหมครับผมเพราะว่าจากที่แบบว่าเอ้ยเนี่ยเราเป็นหนึ่งใน
อืม
ไม่เสียใจแล้วคือเราก็รู้สึกว่าตัวละครทุกตัว มีคือความเป็นตัวละครของตัวนั้นครับแล้วเราเองก็เป็นนักแสดงซึ่งผมเองก็เป็นคนเปิดรับกับบททุกแบบครับผมเราเชื่อว่าผู้ใหญ่ก็ท่านก็เลือกบทที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วครับอย่างคุณชายรณพีอย่างเงี้ยครับเราก็ดีใจ
เหมือนเขาจะวางตัวเราแบบคู่กับเอสเธอร์ด้วยแล้วคือเหมือน
เออ
อ๋อ
กับมันจะมีมิ้นท์ที่แบบเราเล่นคู่กันเรื่องนี้จะคู่กับหมาก
ครับ ครับ
ตรงนี้เราเป็นยังไงบ้างกลัวไหมแบบเอ้ยเนี่ยจะเสีย
ไม่ครับไม่ก็เราก็ดีใจที่ว่าก็ถ้าเกิดผู้ใหญ่ให้โอกาสเราก็ดีใจครับแล้วก็ส่วนเล่นกับใครก็ไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องมานั่งคิดมาก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็เป็นนักแสดงที่เราก็เคยร่วมงานกันมาด้วยแล้วเราก็ดีใจที่ว่าได้กลับมาทำงานกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
ตอนนี้คือยังไม่มีคิวเราถ่ายละครอะไรเลย
ใช่แล้วครับผม
เป็นเพราะเรารับอีเวนต์แบบมีทุกวันหรือเปล่าเมื่อวานก็ออกวันนี้ก็ออก
ที่จริง
เป็นแน่น
ผมว่าไม่เกี่ยวแล้วคือถ้าเกิดสมมุติมีคิวละครมาผมเองก็ทุ่มให้กับคิวละครเต็มๆอยู่แล้วครับเพราะว่า
อืม
หน้าที่หลักของเราคือนักแสดงแล้วส่วนอีเวนต์ก็ ผมเองก็จริงๆผมเองก็ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจครับว่าจะมาวันไหนหรือว่าทางผู้ใหญ่จะเปิดตัววันไหนซึ่ง ผมเองก็มีหน้าที่ทำงานให้ดีที่สุดมากกว่าครับผมแต่จริงๆก็ไม่ทุกวันหรอกผมว่าเนาะ
ปกติแล้วเรามีส่วนในการตัดสินใจในการรับงานแค่ไหน
จริงๆไม่ค่อยมี <laughs> คือไม่ค่อยมีเพราะว่าทางพี่เอกับพี่คนดูแลเขาก็จะ สแกนมาให้เรียบร้อยแล้วครับว่าวันนี้เราทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็วันนี้เราไปเรียนก็คือเขาจะจัดตารางให้เราเราก็ทำงานออกมาให้ดีที่สุดดีกว่า
ตารางชีวิตนะตอนนี้โอเค
โอเคมากครับคือเราก็ได้ไปเรียนได้เจอเพื่อนๆได้พักผ่อนได้ทำงานที่เราชอบได้มาเจอทุกคนผู้คนเราก็ดีใจครับ
เออ อืม รู้สึกไงครับที่เราแบบขึ้นแท่นเป็นลูกรักพี่เออะไรเงี้ยคนเขาบอกกันเงี้ยครับ
อ๋อก็ดีใจคือจริงๆผมพี่เอรักทุกคนแหละครับแล้วก็อย่างช่วงนี้อาจจะเป็นละครเพิ่งจบไปแล้วก็
เออ เออ
มีแคมเปญใหม่ๆออกมาพี่เอเขาก็อาจจะโพสต์ลงให้คนได้รับรู้มากกว่าครับจริงๆพี่เอรักทุกคนแหละครับผม
อืม คือเหมือนพี่เอจะถ่ายรูปคู่เราแล้วโพสต์ขึ้นอินสตาแกรมเป็นพิเศษเลย
เหรอครับผม
เออ
ก็ดีใจครับดีใจที่พี่เอเขาก็คิดถึงกันแล้วก็ผมก็คิดถึงพี่เอเหมือนกันครับ
เหมือนมีข่าวว่าเขาจะดันเราไปคู่จิ้นกับยาย่าแทนณเดชน์แล้วตอนนี้
กลัว
อ๋อเหรอครับผม
เออ
นี่ผมไม่ทราบจริงๆครับแล้วก็ส่วนเรื่อง จะเป็นหรือไม่เป็นผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของละครมากกว่าอะไรเงี้ยอย่างถ้าเกิดผมมีโอกาสได้เล่นละครกับใครก็ตามผมก็ดีใจครับ
ครับ กลัวเพื่อนๆในสังกัดแบบพี่เอของบ้านพี่เองั้นน้อยใจเราบ้างไหมครับเพราะว่าทั้งงานทั้งอะไรอย่างเงี้ยรุมคนเดียวเลย
น้อยใจ ผมว่าไม่หรอกครับคือทุกคนก็มันก็เป็นช่วงที่ทุกคนก็ได้ทำงานของเขาแล้วก็อย่างผมก็เพิ่งเริ่มทำผมเองก็ไม่ได้คิดว่า
เออ
ผมพิเศษไปกว่าใครเพราะพี่เอเขาก็ให้โอกาสทุกคนนะครับผม
ส่วนตัวเจมส์เองคิดว่าถูกป้อนงานมากกว่าปกติหรือเปล่า
ที่จริงผมว่าไม่นะครับก็เป็นด้วย ธรรมชาติของการทำงานครับถ่ายละครเสร็จแล้วก็มีโอกาสได้มาพบคนโปรโมทละครตามอีเวนต์บ้างแล้วก็มีแคมเปญดีๆมีโฆษณาดีๆแล้วก็ผมว่าก็เป็นไปตามธรรมชาติครับผม
เจมส์ครับด้วยอีเวนต์เยอะอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมีข่าวมาอีกว่าอาจารย์ทางที่เอแบกเขาแบบเตือนเรามาว่าเอ้ยเราไม่ค่อยเข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมครับ
อ๋อไม่จริงครับผมก็เพราะว่าคือผมเองก็ได้คุยกับอาจารย์เรียบร้อยแล้วว่าผมก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าผมก็สามารถ make up สำหรับเขาได้ไม่ว่าจะเป็น quiz เป็น present อะไรก็ตามผมไปตลอดครับผมไม่ว่าจะเป็นงานโปรเจกต์บางครั้งเราทำเราก็ทำ
อืม
เราก็ไปทำด้วยความที่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ต้องทำให้เขาเพราะโปรเจกต์ก็สำคัญ
อืม
เข้าเรียนก็สำคัญแล้วก็ไป make up บ้างหรือว่าอะไรอย่างนี้มีการพูดคุยกับอาจารย์เรียบร้อยแล้วครับ
ผลการเรียนเราแย่ลงไหมคะจากตั้งแต่เข้าวงการ
ไม่แย่ลงเลยครับดีขึ้นด้วยซ้ำไป
อ๋อ
ครับผมดีขึ้น
แล้วเรื่องโดนเตือนอะไรนี้คือไม่มีแน่นอนเนาะไม่เคยมีแน่นอนนะครับผม
อะไรนะฮะ ครับใช่ไม่มีครับ
คิดจะ drop เลยไหมคะเพราะว่าที่เป็นเราเหนื่อยไปทำงานอะไรเงี้ย
อืม
ไม่คิดครับผมเพราะว่าเราเชื่อว่าทุกอย่างทำได้ครับผมคือการเรียนมันจริงๆการเรียนก็ เราก็สามารถ manage คู่กับการทำงานไปได้อย่างถ่ายละคร5เรื่องผมก็ไปเรียนได้เทอมหนึ่งเต็มๆโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมทำงาน อย่างทุกวันนี้ผมก็ต้องแบ่งเวลาไปเรียนได้เหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าเป็นเราทำได้อยู่แล้วครับ
โอเคเนอะ